ใบหน้าพระพุทธเจ้าตามจริงที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์โบราณ ลักษณะมหาบุรุษ 32 ประการ มหาบุรุษลักษณะ และลักษณะพิเศษที่ปรากฏในคัมภีร์เช่นลักขณสูตร หรือพุทธวงศ์ซึ่งไม่ได้บรรยายใบหน้าโดยตรงแบบภาพถ่ายแต่กล่าวถึงองค์ประกอบที่สะท้อนลักษณะเหนือมนุษย์ของพระพุทธองค์ ลักษณะใบหน้าที่ปรากฏในคำบรรยายโบราณ 1. พระพักตร์ผ่องใส ใบหน้าเปล่งประกาย ในคัมภีร์กล่าวว่า พระพักตร์ของพระพุทธเจ้าสว่างดุจพระจันทร์เพ็ญหรือเปล่งปลั่งประหนึ่งทองคำ 2. ขนระหว่างคิ้ว อุณาโลม เป็นขนสีขาววงอกจากหว่างคิ้วหมุนขวายาวออกได้ 3. พระขนงดั่งคันศร คิ้วโก่งงามเหมือนคันธนู 4. พระเนตรดั่งตาวัว ดวงตาดำขลับผิวเนตรชัดเจนเย็นสงบ 5. พระนาสิกดั่งงวงช้าง ดั้งจมูกสูงเรียวลงมา 6. พระโอษฐ์อิ่มงาม ปากแดงระเรื่อดุจผลตำลึงสุกเรียกว่าโอษฐ์ดั่งสีชาติ 7. พระทนเสมอกัน ฟัน 40 ซี่เสมอกันขาวสะอาดไม่มีช่องว่าง 8. พระชิวหายาว ลิ้นยาวสามารถเลียปลายจมูกได้ สื่อถึงปัญญาและพระสุรเสียงกังวาน 9. พระกระเสาเป็นก้นหอย ผมหยิกขวาหมุนขวาทวนเข็มนาฬิกา 10. พระเศียรโน้มลงเล็กน้อย เวลาสนทนาพระพักตร์จะโน้มลงเล็กน้อยเป็นกิริยาอ่อนน้อม ใบหน้าพระพุทธเจ้าตามจริงที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎกหรือคัมภีร์โบราณ ลักษณะมหาบุรุษ 32 ประการ